อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าช่วงคิดถึงคุณจังเรามีวงที่ชื่อว่ากล้วยไทยนะคะซึ่งโอ้โหต้องเรียกว่าเมื่อ10กว่าปีที่แล้วหลายคนอาจจะรู้จักและคุ้นเคยหลายๆเพลงของเขาดีวันนี้ไม่ได้มากันแบบเต็มวงค่ะมากัน2คนแต่จริงๆเต็มวงนี่4คนใช่ไหมคะมาแค่ S แล้วก็1สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะอีก2คนไปไหนฮะ
อีกสองคนติดงานต่างจังหวัดครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีชีวิตส่วนตัวมากขึ้น
ต้องถูกต้องไหมคะที่บอกว่า10ปีผ่านใช่ไหม
ก็ปีนี้ครบปีที่10พอดีครับครับผม
10 ปีเนาะ ปี แสดงว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับวงกล้วยไทยเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ถือว่าเป็นอินดี้ไหมหรือว่าเป็นใต้ดินเลย
เป็น ตอนแรกนี่
เริ่มจากใต้ดินก่อน
เริ่มจากใต้ดินเป็น EP อัลบั้มก่อนแล้วก็
แล้วค่อยๆขึ้นมาบนดิน
พอชุดแรกชุดเต็มเลยก็จะเป็น Warner ครับผมตอนนั้น
อ๋อค่ะนะคะอ่ะก่อนที่เราจะคุยถึง การมีอัลบั้มของเขาในนามของกล้วยไทยเรามาคุยชีวิตส่วนตัวกันก่อนตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ครับ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆป่ะคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่เลย
มาเจอกันตอนที่เรียนที่มหาลัย
อ๋อ
ครับ
เอสเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนพัทลุงครับ
พัทลุงเลยทางใต้เลยหนึ่งอะคะ
ครับ ใช่ครับ
พิจิตรครับผม
โอ้คนละแนวเลยนะโอ้โหคนอยู่คนละฝั่งกันเลยนะคะแต่แหมเนาะคนเรา
<laughs> อยู่คนละฝั่งเลย
ชีวิตลิขิตมาแล้วก็ต้องมาเจอกันจนได้
ครับ
จริงๆในวงทั้งหมดนี่คือแบบคนละที่เลยใช่ไหมพี่
คนละจังหวัดหมดเลยใช่
เหรอ อ่ะอย่างหนึ่งพิจิตรใช่ป่ะเอสพัทลุง
ครับ
ต้อง
ต้องเท่าไหร่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษก็ยังมีอีกส่วน
บีบีนี่คือกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพก็
ใช่ ครับผม
นั่นแหละไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเราก็เจอกันได้ ต้องถามว่าที่บ้านเลี้ยงยังไงคะ
ที่บ้านเลี้ยงสบายๆอะครับเพราะว่า
อืม
นี่เป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่อนุบาล
อืม
ก็ที่บ้านก็สนับสนุนมาตลอดอนุบาลประถมมัธยมอยู่วงดนตรีตลอด
โอ้อยู่พัทลุงเนี่ยนะ
เพราะ ใช่ครับเป็นวงดนตรีโรงเรียนตลอด
อืม ค่ะ
ที่บ้านก็ร้องเพลงครับแม่ก็เป็นนักร้อง
เอาไม่เป็นนักร้องด้วย
ใช่ครับ
แล้วร้องที่ไหนคะคุณแม่
พวกลูกทุ่งลูกกรุงของเขาอะครับเขาร้องที่ไทยหมด
ร้องสนุกสนุกหรือร้องเป็นอาชีพ
ตอนแรกก็เป็นอาชีพนะครับแต่หลังจากมีผมก็เริ่มจะเป็นงานอดิเรก
อ๋อ อ๋อมาเลี้ยงลูกแทนเนาะลูกสำคัญกว่าเห็นไหมน่ารักนะคุณแม่เนี่ยแล้วพี่น้องกี่คนนะเอสพี่น้องกี่คน
ครับผม มีน้องชายอีกคนหนึ่งครับก็เป็นสองคน
อืม เป็นนักร้องด้วยป่ะ
เปล่าครับเป็นเรียนเกี่ยวกับพวกออกแบบ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วทีนี้บอกร้องชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อยู่พัทลุงมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
จนถึงกี่ขวบคะ
จนจบมัธยม
อ๋อ
6ก็มาต่อที่จันทร์เกษม
อ๋อที่กรุงเทพ
ก็เป็นเอกดนตรีเลยครับผม
อืมค่ะหนึ่งเลยคะ
ก็ที่บ้านก็เหมือนคล้ายๆกับพี่เอสนะครับคือเลี้ยงแบบสบายๆอะฮะเพราะว่า
ร้องเพลงเหมือนกัน
คือพ่อกับแม่ผมเนี่ยก็เป็นแบบคนแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับคือชอบร้องเพลงชอบอะไรแม่ผมก็แบบ ตอนอยู่พิจิตรเงี้ยเขาก็แบบไปมีไปประกวดบ้างอะไรเงี้ยแบบตามงานตำบลอะไรเงี้ยเขาชอบไปร้องไปอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ไปประกวดเหรอ เดี๋ยวประกวด งานงาวหรือประกวดร้องเพลง
ร้องเพลงครับ
อ๋อประกวดร้องเพลงโอเค
เขา มีไปรำหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีร้องเพลงของแม่ผ่องศรีอะไรเงี้ยเขาชอบ
อืม อืมค่ะแล้วคุณพ่ออะคะ
คุณพ่อก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
อืม
ชอบร้องพวกยอดรักอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าที่บ้านเป็นครอบครัวที่ชอบร้องเพลงแล้วพี่น้องกี่คนคะ
สองคนครับผมเอาสามสามอะ
สองคนเหมือนกัน อ่า
คนแรกเสียไป
อ๋อค่ะก็เหลือสองคน
ก็ ผมเป็นคนสุดท้องครับ
ค่ะ ค่ะแล้วที่บ้านดูแลยังไงเมื่อกี้บอกสบาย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 นี่แบบสบายกึ่งไปทางเข้มงวดหรือสบายแบบ
คือเขา ค่อนข้างปล่อยอะฮะ
อืม
คือเขาค่อนข้างแบบไว้ใจผมเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำตัวให้แบบให้เขาต้องห่วงหรือว่าแบบไปทำไปติดยาหรือไปอะไรเงี้ยก็ไม่เคยทำอย่างนั้นฮะ
เพราะเราเป็นเด็กผู้ชายด้วยป่ะ เออไม่เคยเลย เออตีรันฟันแทงไม่มี
ก็คือ ไม่มีฮะคือผมจะมีดนตรีกับกีฬาอย่างเดียว
อืม อ
แค่นั้นเอืงพ่อกับแม่ก็เห็นแค่นั้น
ม อืมค่ะแล้วกีฬาเล่นอะไรฮะ
ก็ทุกอย่างครับที่เล่นเยอะสุดก็อาจจะเป็นฟุตบอลนะฮะ
ค่ะ อืมก็คือเรียนที่พิจิตรมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อ๋อพิจิตรนี่คือไม่ได้เรียนเลยครับ
อ๋อเหรอ
คือพ่อเขา ย้ายผมอะ ตั้งแต่อนุบาล
มาอยู่กรุงเทพเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อคือย้ายเพราะอาชีพการงานหรือว่าย้ายเพราะว่าอยากให้เราเรียนที่กรุงเทพ
คือเขาย้ายแบบ อาชีพการงานของเขาด้วยครับ
อืม
เขามาทำค้าขายที่นี่
อ๋อหนึ่งก็เลยมา
ก็เลยพาผมมาด้วย
มาก็เรียนหนังสือที่กรุงเทพเรียนที่ไหนคะเรียนที่ไหน
มาเริ่มที่นี่เลย เรียนที่แถวแถว บางบอนนะฮะเป็นโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
อ๋อค่ะแล้วก็มีดนตรีคือเรียกว่ามีดนตรีอยู่กับตัวเองแล้วทำอย่างทำอะไรให้เกิดประโยชน์ไหมเช่นร้องเพลงแข่งร้องเพลงหรือแข่งดนตรีหรือ
อะ คือผมเนี่ยพออยู่มหนึ่งเนี่ยก็คือจะเข้าวงดุริยางค์ฮะ
อ๋อ
คือไปเล่นตั้งแต่มหนึ่งเลย
ก็คือเข้าวงดุริยางค์เหมือนกันเลยนะ
แล้วก็
ก็ของผมวงดุริยางค์แต่ว่าผมไปอยู่ใน part ของดนตรีสากลมากกว่าครับ
อ๋อ
ของผมเนี่ยอยู่ในแบบไปประกวดไปอะไรที่เขาแข่งวงโยธวาทิตกันนะครับ
อ๋อเหรอฮะแล้วเล่นอะไรฮะ
คือประกวดทุกปีฮะผมเล่นทรัมเป็ตครับ
อ๋อทำเป็ดอืม
ครับ คือเป็นคนที่มั่วคือเล่นชอบเล่นหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
มัว อ๋อ
คือในขณะที่เล่นวง
มัวเครื่องมัวเครื่อง
เล่นทุกเครื่อง
ในขณะที่เล่นวงดุริยางค์ไปด้วยก็เล่นตีสากลด้วย
อ๋อ
ตีกลองดีดกีตาร์ร้องเพลงนี้ไปด้วย
ค่ะคือเรียนรู้เองหรือว่ามีอาจารย์สอน
ก็ถ้าเป็นวงโยก็มีอาจารย์สอนแต่ว่าถ้าดนตรีสากลนี่คือก็ตามเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแบบศึกษากันเอาเองฮะ
อืม ค่ะ
ดูตามสื่อตามทีวี
อืมค่ะแล้วความฝันล่ะความฝันวัยเด็ก
ก็อย่างเดียวเลยคืออยากไปเล่นดนตรีอะไรเงี้ยอยากยืนอยู่บนเวที
อ๋อนี่คือฝันแล้วใช่ไหมคะ
ฝันแล้วครับ
ไม่ได้ฝันอยากเป็นอย่างอื่นเลยเป็นตำรวจทหารหรืออะไรที่
ไม่เลย
ไม่เลยอยากฝันเป็นนักดนตรีเลย
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้แน่วแน่เลยนะ เอสอะคะ
เหมือนกันครับ
จริงเหรอฝันเลยแบบอยากเป็นนักดนตรีเลย
คือตั้งใจตั้งแต่เรียนตั้งแต่ประถมมามัธยมพอจบมัธยมนี่คือเห็นเป้าชัดเจนแล้วว่าเราต้องเรียนเกี่ยวกับดนตรี แล้วทีนี้ตอนนั้นในช่วงที่เรียนดนตรีอยู่เนี่ยก็คือ
อืม
จันทร์เกษมนี่เป็นสถาบันที่สร้างนักดนตรีอาชีพเยอะ
อืม
ก็เลยพุ่งมาที่นี่เลย
คือเอสนี่คือมุ่งมั่นที่จะย้ายจากพัทลุงมาจันทร์เกษมเพื่อจะมาเรียนสายดนตรีที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โดยเฉพาะเลยคือศึกษามาแล้วว่าต้องมาที่นี่เท่านั้น
คือมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมตามเขามาตั้งแต่เรียนมัธยมก็คือพี่ต่อยเทิดศักดิ์จันปาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
คือเขาเป็นไอดอลของผมก็คือพอเขามาเรียนที่จันทร์เกษม เรียนดนตรีเหมือนกันผมก็ตามเขามาหลังจากนั้น2ปีแล้วก็มาเจอมาคลุกคลีมาทำงานของเขาเขาคือที่มาของวงกล้วยไทยครับผม
อืม อืม อืมแล้วเขาอยู่เขาทำให้ที่ไหนฮะ
ของพี่ต่อยเนี่ยตอนนี้ทำงานเป็น ทำพวกดนตรีประกอบทำสกอร์ของบริษัทโฆษณา
อ๋อค่ะ
ซีนีดิจิตอลซาวสตูดิโอครับผม
อาๆๆๆเราก็เลยเหมือนกับว่าเออเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
ใช่ครับ
เราก็มาทางสายนี้เลยมุ่งมั่นทางดนตรีเลย
ครับ
อนาคตมองไว้แล้วยังไงก็ต้องไม่พ้นดนตรี
แน่นอนครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันเลย
ของผมนี่จะมีรุ่นพี่ที่อยู่วงโยที่โรงเรียนมัธยมอะฮะคือเขามาเรียนที่นี่
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกต่อกันว่าเออที่เนี่ยดีนะ มีศิลปินเรียนเยอะอะไรเงี้ย
ที่ไหนที่เดียวกันเนี่ย
ที่จันทร์เกษมเนี่ยฮะ
อ๋อแสดงว่าคือ
พอผมจบแล้วผมก็ มาสอบที่นี่ที่แรกเลยดีกว่าอยากเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับก็เลยมาสอบ
อืม อืม ค่ะก็คือความฝันคือทั้งสองคนใกล้เคียงกันเลยไม่ได้ฝันอย่างอื่นเลยนะ
ก็ได้เรียน ไม่เลย
ไม่ครับ
แล้วตอนนั้นมันอาจจะต้องมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกอยากเช่นว่ามีไอดอลวงไหนใครคนอยากเป็นเหมือนใครอยากเห็น
ครับ
เป็นตอนนั้นมีใครฮะ
โอ้ตั้งแต่เด็กๆถ้ามันก็เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับตอนอนุบาลนี่ก็จะเป็นยอดรักสลักใจ
โอ้เป็นลูกทุ่งเลยยอดรักสลักใจ
<laughs> พอมามัธยมเอ้ยพอประถมเนี่ยจะเป็นไมโครครับ
ไมโครแล้วเออเป็นร็อกเลย
ใช่ครับแต่พอเริ่มมัธยมเนี่ยมต้นเนี่ยจะเป็น โมเดิร์นด็อกพอมสามก็จะมาเป็น
อ๋อเป็น alternative
ดอนผีบิน
โอ้โห
ครับ ก็จะมาพี่พลายปฐม
โอ้เข้มเข้ม
ไปไหนเนี่ย
พร
เข้มขึ้นเรื่อยๆเออ
ดอนผีบินครับช่วงนั้นจะเป็นมสาม
อะไรที่แบบว้า กรีดกรีดเลยกรีดลง
ใช่ ครับ
เออ
dark ขึ้นเรื่อยๆ
dark ขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนกันป่ะฮะหรือไม่เหมือน
ของผมก็
แนวเพลง
คือเพลงแรกที่ได้ยินเลยตอนเด็กๆตอนที่อยู่ที่พิจิตรก็คือเพลง Made in Thailand
อ๋อคาราบาว
ของคาราบาว
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชอบอะไรมากที่จะเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มมาอยู่แบบ มาเรียนที่มัธยมอะฮะคือแบบเริ่มชอบดนตรีชอบอะไรมากขึ้นคือชอบแบบคือได้ฟังพวก หินเหล็กไฟอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือชอบอะไรที่เป็นร็อกๆมาตั้งแต่นู้นเลยอะ
ร็อก ก็เป็นร็อกเลยอืม
ครับคือชอบมาตั้งแต่นู้นเลย
ค่ะแล้วแสดงว่าช่วงที่สองคน เรียนจันทร์เกษมนี่เจอกันนะสิหรือไม่เจอ
รู้สึกจะไม่เจอเพราะว่าผมไปเรียนตอนที่พี่เอสเขาจบไปแล้ว
มาเจอตอนจะรวมวงกันแล้ว
อ๋อ
ครับผมจบก่อน
โอ้โหห่างกันขนาดนั้น
พี่เอสเขาจบไปแล้วแล้ว
รุ่นพี่4 ปีอะ
ผม
<laughs>
ครับ
เพิ่งเข้าไปปีหนึ่ง
โอ้ย
คือสมาชิกในวงเนี่ยอีก2คนที่เหลือก็จะรุ่นเดียวกับ
อ๋อ
รุ่นเดียวกับผม
หนึ่ง
อ๋อ
แต่ผมจบมาก่อนครับผมคน
จันทร์เกษมหมดเลยเหรอคะ
จันทร์เกษมหมดเลยทั้งวง
อ๋อจันทร์เกษมหมดเลยอ๋อคือ
ครับ
เรียกได้ว่าสี่คนนี่คือ มุ่งมั่นเหมือนกันเลยตั้งแต่เด็กๆก็คือจะต้องมาทางดนตรีแต่ตอนนั้นเรายังไม่แน่ใจใช่ไหมว่าเราจะมาประกอบอาชีพอะไรจะมีอัลบั้มหรือจะแค่เล่นดนตรีในผับในบาร์หรืออะไร
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ยังหาแนวหาแนวของตัวเองได้ไหม
คือก็คิดว่ายังไงก็จะต้องทำงานเกี่ยวกับด้านดนตรีเนี่ยครับ
อ่า
ไม่ว่าก็คือทางไหนสักทางหนึ่งที่เกี่ยวกับดนตรีเลย
อืมอืมแม้แต่พอเป็นวัยรุ่นแล้วมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะ พอวัยรุ่นแบบวัยรุ่นจัดๆก็ยิ่งชัดเจนขึ้น
ยิ่ง
ไม่มีโน้มเอียงหรือเบี่ยง
ยิ่งมุ่งเลยฮะยิ่งตรงอย่างเดียวเลย
ยิ่งมุ่งเลยโอ้โหวัยรุ่นยิ่งมุ่งเลย
คือให้ไปทำอย่างอื่นนี่คือตอนนี้คิดไม่ออกครับ
คิดไม่ออก
<laughs> ครับ
เห็นไหมคะแสดงว่าเขาชัดเจนทีนี้ชีวิตวัยรุ่นเป็นยังไงถ้าเกิดมุ่งมาทางนี้แล้วเนี่ยไอความสนุกสนานในช่วงวัยรุ่นของเราหายไปขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อ
ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ